นิสัยของคนเกิดวันที่ สิบสาม คนเกิดวันที่ สิบสาม คุณเป็นเพื่อนที่ขี้อ้อน สำหรับคนเกิดในวันที่ สิบสาม เป็นคนน่ารักมาก ไม่ว่าโดยบุคลิกภาพภายนอกที่แสนอ่อนหวานแช่มช้อย หรือจะภายในจิตใจที่ซื่อตรง อ่อนโยน มีเมตตาปราณี ก็เต็มไปด้วยน้ำใสใจจริง คนเกิดวันนี้รับรู้ความดีได้ง่าย เป็นคนใจอ่อน และมักจะพอใจที่ได้ให้และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่น เป็นคนสนใจในการเรียนรู้และปฏิบัติธรรม คนเกิดวันนี้จะเป็นคนที่ปราศจากเล่ห์เหลี่ยม และมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวมาก และสำหรับเรื่องหน้าที่การงาน คนที่เกิดวันนี้ต้องการให้ชีวิตของตนมั่นคงเป็นอันดับแรก เพราะอย่างนั้นจึงต้องทำงานหนัก และก็สามารถทำได้อย่างไม่ย่นย่อท้อถอย และเป็นคนมีความอดทนที่จะรอผลจากการทำงานอันยาวนานได้ และคนเกิดในวันนี้จะมีจุดอ่อนอยู่ตรงที่ เป็นคนค่อนข้างอ่อนไหวได้ง่าย และก็น้อยใจเก่ง คุณอาจจะเห็นน้ำตาของคนเกิดวันที่ สิบสาม ได้บ่อยๆ นอกจากนี้คนเกิดวันนี้ก็ยังชอบตัดสินใจตามผู้ใหญ่ จะค่อนข้างเชื่อผู้ใหญ่มากกว่าตัวเอง ทั้งนี้อาจเป็นเพราะได้อาศัยอยู่ในครอบครัวที่ดี ได้พึ่งพาพ่อแม่มาตลอด และพอมีปัญหาอะไรก็ตาม ก็จะวิ่งไปหาพ่อแม่ก่อนเสมอ ส่วนเรื่องความรักของคนเกิดวันที่ สิบสาม เขาจะทุ่มเทความรักให้กับใครก็ได้ ถ้าคุณพิสูจน์ให้คนเกิดวันนี้ได้ประจักษ์แล้วว่า คุณมีความจริงใจให้เขาอย่างแท้จริง คนเกิดวันนี้จะถือว่าเรื่องความมีน้ำใจและไมตรีมีค่าสูงสุด ถ้าเขารักคุณแล้วล่ะก็ เขาจะรักคุณจนสุดหัวใจ และก็จะรักอยู่อย่างนั้นไปจนชั่วชีวิต แม้คุณจะไปแต่งงานกับคนอื่นก็ตาม แต่อยากขอเตือนไว้ว่า อย่าไปทำให้คนที่เกิดวันที่ สิบสาม โกรธ หรือเกลียดเด็ดขาด เพราะถ้าไปทำอะไรให้เขาโกรธหรือไม่พอใจมากๆแล้วล่ะก็ คุณก็จะรู้ได้ทันทีว่า คารมของคนเกิดวันนี้ร้ายกาจยิ่งกว่าอาวุธใดๆ และจะเป็นการยากที่จะทำให้คนเกิดวันนี้หายโกรธ